เอ็นดูใครก่อนดี เบลล่า ราณี โดนทักหน้าตามีเสน่ห์เป็นนางเอกละครได้สบาย งานนี้ไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนเลยล่ะค่ะ สำหรับนางเอกสาวเบลล่า ราณี แคมเปน หลังจากได้ร้องเพลง cover ดอกกระเจียวบาน ที่เจ้าตัวนั้นรับบทเป็นนางเอก เอ็ม วี ในเพลงนี้อีกด้วย ซึ่งเมื่อเบลล่า ราณีนั้นได้โพสต์คลิปลงใน TikTok ของช่องตัวเอง ก็มีคนเนี่ยเข้ามากระหน่ำไลค์และก็คอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะ แต่หนึ่งในคอมเมนต์ที่ทำเอาสะดุดตาสุดๆ ก็คงจะหนีไม่พ้นคอมเมนต์ที่บอกว่า นางเอก เอ็ม วี คนนี้มีเสน่ห์หน้าตาเป็นดารา นางเอกละครได้สบายเลย ถ้าเป็นดาราคงดังมากๆ สวยไม่สาง ซึ่งงานเนี้ยสาวเบลล่านั้นก็เข้ามาตอบกลับด้วยความอารมณ์ดีในทันทีว่าขอบคุณค่ะ คอมเมนต์เนี้ยมีคนเข้ามากดไลค์ถึง แปดพัน เลยทีเดียวค่ะ ไม่น้อยเลยจริงๆ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ